กลับมาแล้วที่ทุกคนรอคอยรอบชิงหลังจากที่แข่งกันมาระยะเวลาของทัวร์นาเมนต์นี้คุณ1
ใช่
เดือนเต็มๆก็ว่าได้นะ
ถูกต้องครับ CDF นะ Call of Duty Mobile Fall Invitational 2022 นะครับในสุดเราก็จะได้ดูรอบชิงแล้วรู้ว่าใครจะเป็นแชมป์กันแล้ว โหแทบจะแข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตอนนี้ครับ Almighty ครับ
ส่วน Southeast ดีกว่าใช้คำนี้นะครับผมถ้าวันนี้เขาทำได้เดี๋ยวเราพูดคำนั้นกัน
ครับ ให้เป็นแบบแข็งสุดในเอเชีย ปิดจุดแคบตรงนี้แล้วตัดไปได้อีกหนึ่งครับลากมาอีกหนึ่งคนพี่หลินเก็บตรงนี้ไปได้เอา2เลยแล้วเอา3เลยตรงลากมาตรงนี้แต่ว่าเฮเว่นคมกว่า
โอ้ อีกหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
หมา
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเหลี่ยมตรงนี้เก็บไป4เลยครับที่สุดครับตอนนี้
หนึ่งโอ้โห มาแล้ว
Almighty ต้องตั้งสติและดึงตัวเองกลับมาให้ได้ก่อนครับ
ไปครับแต่ Q9 มา top form ของจริงครับอินเซนดิโอได้ตัวของหลินมาครับโอเหลียงมาอีกหนึ่งตรงนี้จำนวนคนเสียเปรียบกว่าด้วยนะแล้วเขาควักเพลิฟายมาเอาไป1เอาไป2แล้วเอาไป 3จบเลย
มา ผมว่าจบแล้ว
จบแล้วครับ
ยังไม่เจอศัตรูนะครับแล้วอินเซนดิโอเอาก่อนครับตัดตัวอิสราเอลได้เหลือทางด้าน้ตัว
โอ้ยเป็นแรก โอ ต้องลัชครับต้องบุกเข้าไปเล่นไวครับ
เอาไม่ลงนะฮะเมื่อสักครู่แล้วเอาไมตี้เพิ่งพลิกมานำได้ไม่กี่วินาทีเองครับตอนนี้ไม่มาเลยครับตอนนี้ ชาเดฟยิงทางด้านโอเหลียงหลุดไปเลยครับคอ
เอาครับ
แล้วตรงนี้หนึ่งทีได้ครับต้องโฟกัสหนักๆเลยครับฟาเจชาเดฟเห็นขาครับชาเดฟยิงต่ออีกหนึ่งทีชาเดฟเอาให้ครับตรงนี้
ได้ยินแล้ว
double kill double shot จากชาเดฟครับต่อ control ครับ
และเห็นป้าบเรียบครับ 2-0 เขาจะกลับมาที่ A ครับแต่ไม่เลยครับเหมือนจะโอ้ย
กำลังค่อยๆโหลดมาแล้วได้เซนิโอตัดได้ครับตัดตรงเฉินมาชาเดฟตัดเหลียงไปเจโปไปเก็บซ้อมมา
ให้ไปพื้นที่
ไอซานครับไป
ยิงต่อเนื่องไหมครับตรงนี้หันมองอยู่แล้วสเปรย์เข้ามาก่อนยาวๆแล้วโอ้โหเหลียงยังได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่ไอฟาเจเข้ามาหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับตรงหลินตัดชาเดฟทิ้งเลยครับ
เกิด ปั๊มจุดเกิด
ไม่ยอมให้เอาคะแนนไปแล้วเฉินเข้าไปยิงต่ออีกหนึ่งทีเซนิโอส่วนทางด้านหลินกลับมาได้แต่ว่า
ที่จะไปที่ B แล้วครับแล้วเฮเว่นควักมาแล้วพิลิฟายได้มา1แล้วจะเอาต่อไหม2โอ้โหไหลยาวอย่างนี้ผมบอกเลยโมเมนตัมกลับมาอยู่ครับสถานะของออมไมตี้แล้วมาต่อเนื่องใช่ครับ กลายเป็นว่าวัดกันที่ราวสุดท้ายตรงนี้ครับแล้วออมไมตี้ตัดทางด้านของโอเหลียงไปได้ครับ
ครับ
อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นหน่อยหรือเปล่าครับสถานคิวนายเพราะว่าบุกมานี่รอบที่3แล้วก็เหมือนจะยังบุกไม่เข้าอยู่ครับ21-21 ตอนนี้เข้าบีมาแล้ว1คนและเฮเว่นตรงนี้ปืนไม่อำนวยกับระยะไกลสักเท่าไหร่ครับเข้ามาตัดใกล้ๆอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ
ครับ
ถ้ารออย่างนี้มอบอย่างเดียวมอบเรียบร้อยครับ 3-2 ครับไม่มีแต้มศูนย์จากออไมตี้ได้ control ไปก่อนครับ
ครับ
และยิงกันตรงๆอย่างนี้ใครเย่งกว่าอีกแล้วหรือเปล่าพอกลับมาเป็น hard point ครับ โอ้ 1
โอ้โห
โอ้พี่ตวนโอ้2แล้ว
แล้วเฉินไปเก็บเจโปมาแล้วชาเดฟมาแล้วชาเดฟเก็บไปเป็น double kill ครับแล้ว triple kill จากชาเหลียงรอรับมือเซนิโออยู่แล้วเปลี่ยนเป็นคลองงัดเลยครับตรงเฉินโอเหลียงเก็บไปได้แต่เซนิโอก็
โอ้ มีคลออยู่
trade เข้าไปได้หนึ่งคนเหมือนกันครับตรงก่อเข้ามายิงเฮเว่นตรงนี้ชาเดฟเข้าไปเก็บตรงเฉินได้โอเหลียงเฮ้ยนี่มันจะแซงอีกแล้วนะเนี่ย
โอ้ โอ้ ใช่ครับจะกลับมาแซงกันอีกหนึ่งรอบแต่เหมือนจะยังไม่ให้ครับสำหรับคิวนายครับ มาอยู่ดีครับ
โอ้แต่ว่ายังมีพี่ก่ออยู่แต่พี่ก่อโดนเคลียร์ไปตรงนี้ 3 คะแนน
ไม่ไหวครับจบแล้วครับ
ที่ตัวของออไมตี้ต้องการแล้วทำได้ครับ
โอ้
2-2 นี่คือ hard point ที่ควรจะเป็นตั้งแต่เกมแรกครับ
ใช่ เขาได้ยินเสียงแต่เม็ดเดียวเข้าหัว
เฮเว่น แป๊บ
อยู่ไหน ออไมตี้แล้วมาอีกหนึ่งมาอีกสองเลยหรือเปล่าแล้วรู้ว่าเขาเจ็บโอ้
นี่ไง นี่ไง เฮเว่นบอก โอ้โหเฮเว่นบอกเมื่อกี้โดนปืนโพกยิงเอาคืนบ้างคุณเจ้า
มาแล้วหนึ่งโอเลียง
อุ้ย
มาและสองออไมตี้ดันนะครับผม5เลยทีนี้แล้วมาแล้วหนึ่งแล้วแลกกันไปหนึ่งแล้วเอาต่อไหมสวน
เจโป นำเป็น 3-2 ครับ1ทีเหลียงจัดให้ เก็บนั้นชาเดฟไปครับอีก1ทีเก็บเจโปไปอีก1 ที
หนึ่งที
พอเลิกไปกลับบ้าน
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
กลับบ้านไม่เอาละพอละกลับ แล้วคิวครับเฉินแล้วเข้ามา
โอ้จะไม่ปล่อยเอด้วย
ล็อกยิงโอ้โหมันได้
คือยังไงก็ไม่ work อยู่ดีครับ
เปลี่ยนตรงนี้1 ทีเซนิโอ เปลี่ยนตรงนี้ 2ทีว่าปิดประตูแล้วถ้าเป็นแบบนี้
สอง คือมอบเหมือนกันนะอยู่ดีครับเหลือ2-9ครับ
ยาก
อันนี้มันต่างกันเกินไปหน่อยแล้วครับ และแต้มตรงนี้เข้ามาโดนยิงจบเลยครับ
หมดเลย 2-0 จาก Almighty ครับ
โอ้โห อยู่ไหน และเปี้ยงเข้าให้
เฮเว่นเอา2
เปิบโอเหลียงเอาหนึ่งครับเอาไปคนละหนึ่งแล้วหมาอยู่ยังไง
หมด ชาเดฟเซนโอเจโปสวน
2-1
แล้ว 1-1 ตรงนี้สวนกันมาเป็นใครได้ครับ
โอ้ เป็นเจฟโปครับ
ยังเหลือเหลียงกับทางด้านตัวเฉินครับตรงนี้โอ้โหครับ
เอาสวัส ดีครับตั้งรับมาได้ดีแล้วครับแล้วดูจังหวะบุกมาอย่างนี้ตัวหนึ่ง
วิ่ง โอ้โห
โอเหลียงจะพลิกออกมา
ได้1ก่อนครับโอเหลียง
หนึ่งแล้วแจ้งเพื่อนแล้วได้ยินเสียงเท้าแต่เวลาไม่มีแล้วด้วยหรือเปล่าสไนเปอร์ตรงนี้เปิ๊บมาก่อนโอเหลียงยังทำช็อตปาฏิหาริย์ได้
ครับ โอ้โห 6 วิ
แล้ว6วิตรงนี้ต้องกู้อย่างเดียว
5 วิ 4
ปึ๊บต้องกู้อย่างเดียวแล้วเขาไม่มีเวลาแล้วครับ
3 2โอ้โหแต่เก็บ3นะ
หรือเปล่าไม่มีแต่มายิงตรงๆอย่างนี้ครับสถานไอแต่แล้วเอาไป2
โปได้เฉินมา
เอา
หรือจะเป็นตรงนี้หลินสวนมาชาเดฟได้หลินมาปฏิหารอะไรสักอย่างขึ้นมาครับแล้วขึ้นมาแล้วตรงนี้ลูดไปเจโปยิง 2หมดเลยครับ
มาจะสร้าง โอ้
7-5 ตรงนี้จากออไรตี้ดูการดีใจครับออไรตี้คือแชมเปี้ยนของทัวร์นี้ Call of Duty Mobile Fall Invitational 2022 จนได้ครับ